สั่งมาเมื่อวานนะ วันนี้มาแล้ว ตอน สายๆนะครับ จากณเดชน์ทอย <laughs> นั่นนี่เนี่ยเจอใน Shopee นะ Shopee นะครับในกลุ่มซื้อขาย G.I. Joe แล้วก็หาไม่เจอละ ราคาดีนะ เจออีก เจ้าหนึ่งก็โอ้ 2,000 กว่า นี่1,450นะฮะ จากฟอร์ม นาเดช <laughs> นาเดชทอยช็อป นะครับใน Shopee นะเดี๋ยวมาดูกันว่าโอเคไหม นะก็แบบหาไม่ได้แล้วตัวเนี้ยนะครับ ก็ไม่อยากถึงขนาดไปทุ่ม eBay ไม่อีกเจ้าก็ 2,000 กว่าโอ้โห ก็อยากได้ตัวเนี้ยนะ แต่ว่าไอ้ที่จะสร้างกองทัพคงยากนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เอาตัวหนึ่งไว้ก่อนนะฮะ ดูกันว่าตัวอะไร ก็เป็นลายของ G.I. Joe 6 นิ้วนะ ก็เช่นเคยลายนี้ไม่เข้าไทย <laughs> นะครับห่อหุ้มดีนะ โอ้ โหมาเปิ้ลให้มาแบบไม่หวงเลยนะ <laughs> โอเค นะครับ โอ้โห จริงๆก็ไม่ได้หวังเลยว่าจะได้ตัวนี้เพราะว่าตั้งแต่ออกตัวก็แรงราคาแรงจนถึงบัดนี้ก็ยังแรงอยู่นะ พี่ว่าที่มันหายากเพราะว่าเห็นฝรั่งมันเก็บกันแบบ6 ตัว 7 ตัว 10 ตัวอะไรเงี้ยแบบมัน นะมันก็เลย ใครๆก็อยากไปสร้างกองทัพไงมันก็เลยแบบหายากนะพี่ว่า นะเป็นเบอร์33โอ้ยเลขดีด้วย33นะครับพี่ก็ได้ตัวเวอร์ชัน Crimson Patrol มาแล้วนะก็แต่ว่าอยากได้เวอร์ชันนี้ มากกว่านะฮะ แล้วก็จะมีตัวที่ออกมาใหม่ แต่ตัวนั้นเป็นกล่องปิดนะโหเสียดายเป็นตัวสีแดง นะครับก็คงจัดแหละนะครับแต่ว่าจะ โอ้แต่อยากได้ตัวนี้อีกตัว <laughs> นะดูดีมาก พี่ชอบหุ่นยนต์อยู่แล้วนะมันหุ่นยนต์แบบไซไฟมีความรู้สึกเหมือนกับเป็น คนเหล็ก Terminator หรือว่า Android หุ่นยนต์ในหนังไซไฟอะไรแบบนั้นน่ะ นะครับแล้วก็มีความคล้ายกับโรโบโตใน He-Man Master of the Universe เนื่องจากมีมือเปลี่ยนแบบเนี้ย นะครับมีเพจแผ่นหน้าอกที่แบบถูกชกเป็นกำปั้นนะน่าจะเป็น นะฮะ เป็นกำปั้นชก ก็น่าจะเป็นนั่นแหละชื่ออะไร <laughs> ไม่ง่วงง่วงลืมลืมเบอร์เบอร์ละ นะครับแล้วก็มีหน้าที่เป็นแบบ damage มาด้วยโหสวย นะฮะโอ้ดูดีมากอ่ะ เห็นใน เฟซบุ๊กนะครับกลุ่มของฝรั่งนะเขาก็ไปหล่อเองชิ้นเนี้ย ชิ้นนี้ทำเป็นชิ้นใสนะก็สวยดีนะ พี่ว่าเป็นชิ้นใสก็สวยดี อันนี้เป็นชิ้นแบบปิดทับอันเนี้ยแค่กับเครื่องยนต์ นะแต่ของเล่นเก่าๆจะเป็นแบบภาพแบบ พลิกไปพลิกมานะเขาเรียกภาพอะไรโฮโลแกรมอะไรแบบนั้นนะครับเก่าๆเลยรุ่นแรกนะลองไปหาดูใน YouTube ละกัน นะครับในตอนนึงก็มีเป็นกองทัพโอ้หลายตอนปรากฏตัวหลายตอนแบทเนี่ยแต่ว่า ตรงส่วนหน้ากากจะเป็นสีแดงแต่นี้เป็นสีเงินเหมือนของเล่นเก่าขนาดสไตล์ 3.75 นิ้ว นะฮะ มีปืน ของเล่นเก่า 3.75 นิ้วจะเป็นปืนแบบหลอดติดแต่นี้เอาดึงออกมาได้ โอเคเป็นตัวที่ย้อมกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> เท่าที่พี่เห็นปัจจุบันนี้ Hasbro ย้อมมา3รอบละนี่รอบแรกรอบที่2เป็นซัมปโทแล้วก็ รอบที่3เป็นตัวสีแดงนะเป็นหน่วยอะไรวะ3รอบละไม่รู้จะมีรอบ4ป่ะนะ <laughs> แต่ว่าพี่คงเก็บไอ้พวกย้อมนี่ไว้อย่างละหนึ่งนะก็คือ เอางั้นดีกว่านะฮะนี่รูปภาพหุ่นยนต์ แหมกันดั้มเลยไป <laughs> นะ Bat B A T นะครับแหมแต่ว่า Bat นี่แปลว่าค้างคาวนะอันนี้แปลว่า อะไรนะ Battle Android Trooper Battle Android Trooper นะครับ คือหุ่น Android สู้รบนั่นเอง Battle Android Trooper นะครับของ ครอบานะ โอเคนะครับก็ในลายของ G.I. Joe นี่ก็มีหุ่นยนต์มาให้เก็บด้วย <laughs> นะครับพี่ก็ชอบหุ่นยนต์อยู่แล้วนะ โอเคนะครับ แหมราคาโอเคนะ สูงไปแต่ว่าก็ มีอีกเจ้านึงก็ 2,000 เนาะโอ้โหอันนี้ก็ 1,450 ค่าส่ง 1,500 กว่าๆนิดนี้ก็โอเคนะ โอเคนะครับสำหรับการเปิดพัสดุก็คงมีมาอีกแหละ นะสำหรับรายเนี้ยแต่คงไม่รีบไม่ร้อน แล้วก็ สวอปเวิร์บนี่อยากแกะมันแช่น้ำร้อนมากเลย เดี๋ยวการบรรจุมันเข่าจะงอๆเห็นไหม แต่ว่าโอเคน่าจะไม่ผิดข้างหรอกนะไม่ <laughs> ตัวหายากราคาสูงก็ใส่ขาซ้ำมานะมึง ไม่ใช่ไม่ซ้ำหรอก โอเค See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye.